สวัสดีค่ะ แอดพิดพามาชมกับเชฟตาสองชั้นนะคะรถกระบะปี 06 ระบบไฟฟ้า ABS นะคะ มาแบบสวยๆ ใสๆเลขไมล์น้อยๆ เดิมๆ นะคะน็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งพุ่งดีนะคะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบาย ราคา 139,999 บาทนะคะ เลขสวยเป็นมงคลอีกด้วยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สีสวยมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ โดยรวมก็เพียงเล็กน้อยค่ะทุกท่าน ทรงดียอดนิยมนะคะสำหรับรถยนต์เชฟรุ่นนี้นะคะ อะไหล่หาง่ายค่ะ ใช้แทนกันได้นะคะ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติค่ะ ช่วงล่างดีคัสซีสวยขับนิ่มๆนิ่งๆนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะเล่มเอกสารชุดโอนมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ไปชมภายในกันต่อค่ะทุกท่านดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจไปกันให้ทั่วคันค่ะทุกท่านดูกันทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ทางด้านผู้ขายได้ถ่ายรูปมาให้อย่างละเอียดมากเลยนะคะ ทั่วถึงค่ะทุกท่าน ภายนอกภายในนะคะ มุมซ้ายมุมขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถ่ายมาให้หมดเลยค่ะ ดูประกอบการตัดสินใจกันไปก่อน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแผงประตูสวยแบบเดิมๆ ไม่มีรอยแตกพวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกติ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ขับขี่สนุกนะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะคันนี้นะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบพร้อมโอน 139,999 บาท สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้ที่หินกองจังหวัดสระบุรีค่ะ อย่าลืมนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ